Du kan bare si nei og gå. Hva han spørre om? Hvor mye kommer inn her, eller?
Vad Nej, hur mycket nog i Afrika var.
นู่นสีนู้นสวย
อะไร
อ๋อ
Det här med.
นี่สีนี้สวย
Ja.
สีน้ำเงินนี่ก็สวย
Det är därför jag vill göra det. Ja.
เหมือนไม้กวาดเลยเนี่ย คนช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เราจะเอาแพ็คนี้เลยหมดเลย <laughs> มันถูกอ่ะ นี่มันถูก ปกติ39 40 โครน ยองครับ เอาแพ็คนี้ครับลูก ไป เอาขวดไปหยอดตู้ทุกคน ขวดไปหยอดตู้ แมทธิวเขาบอกว่าได้140แม่บอก160อเล็กบอกเท่าไหร่145โอเค
Ja,
นั่นแต่ราคาขวด ก็จะขึ้นตรงนี้นะทุกคน ไปไปไปนี่จ้ะเร็ว
อืม
Coming. Are you coming out? Are you? Ja, snälla.
มันจะไม่เอวไม่ได้นะ
อืม
อืม แค่นี้มั้ย
เออโอเค
Ja.
Kan du ha Så. Eko.
อันนี้มันคืออะไรข้าวเกรียบปะ
Mais med ostsmak.
ไม่แมทอูส
Wasabi มั้ง
ไม่เอาวาซาบิอันนี้น่าอร่อย เอาไหมไม่เอาเอาถั่วดีกว่า พอแล้วเอาแค่นั้นเดี๋ยวเราซื้อขนม
ทุกคน
เราหยอดกระป๋องได้138โครน
ครับ ก็ซื้อสี่อย่าง
เราก็ซื้อของได้4อย่าง 138พอดีพอดีเลยเนาะหยองเนาะ
31 ครับ จ่ายสิ้น0 ครอน
เราไม่ได้จ่ายเพิ่มสักโครนเลยเนาะ ก็นี่ไง <laughs> เอาขวดมาหยอดตู้ก็ได้ขนมไอติมไปกิน
ครับ
โดยไม่ต้องควักตังค์
ครับ
มื้อนี้20องศาได้แมท ทุกคนจ้าเดี๋ยวแมทธิวคนให้ทุกคนดูก่อนนะครับแมทธิวจำใจต้องกินนะวันนี้ก็คือเป็นมัสมั่นหมูสามชั้นนะ พอมีหมูสามชั้นก็แบบว่าไอ้นี่ ทำให้ แมทธิวเขาเป็นคนไม่ชอบไงแต่แม่ก็กินบักพริกกับกูบ้าล่ะ
บอก
ไข่ต้ม แม่ขี้คร้านเฮ็ดหลายอย่างโอ้ตักเถอะ อ่ะหยองยังไม่ได้สวัสดีทุกคนหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
Hejsan!
ทุกคน
สวัสดีครับ
กินข้าวแลงเนาะนั่นละตามที่บอกจ้ะ ให้เขาตักก่อนจ้ะ
หืม
ตักแยกก็ได้ตักใส่ถ้วยก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเอาถ้วยมาให้อยู่ อะไรเขาจะตักใส่ถ้วยอยู่คนเดียว นั่นก็ตักราดไปจะเป็นไรถามว่าเอาไข่เจียวไหมไม่มีใครเอานะคะทุกคน ก็คือเขาจะกินหนึ่งอย่างแค่นั้นเลยจ้ะแต่คนไทยเราก็จะแบบว่ามีกับข้าวเคียง แบบถ้าเป็นมัสมั่นก็จะเป็นไข่เจียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะทุกคน แต่ฝรั่งเขากินแค่นี้เขาก็โอเคแล้วจ้ะเขาไม่ได้อะไรเนาะ ตักเอาอเล็ก
ครับ
ตัวเองขอมา
อืม
แมทธิวกินเลยครับลูกกินเลยครับเพราะว่าเดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวจะไปเชียร์ฟุตบอลแมทธิวอาจจะ2 ทุ่มนะจ๊ะ วันนี้แดด20องศาตายบอนักฟุตบอล
อืม
ตายอยู่ นักฟุตบอลไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้เหนื่อยเร็วเนาะ
อืม
Inget kon.
ครับตักเอาลูกตักเอา ทุกคนข่อยมีแห้งลูกก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เต้ากินได้คือเก่าจ้ะของข่อยนี่มีน้ำพริกปลาร้าเด้อจ้ะ ผักปวยเล้งหรือว่าผัก โขมฝรั่งเนาะจ้ะแล้วก็ลวกจ้ะแล้วก็ไข่ต้มจ้ะนั่นล่ะทุกคน
Jag bara olja. Nej. Mamma, tog jag bara oljan?
หืม
Tog jag bara. What are you looking at?
อืม
แมทธิวไม่ชอบ แมทธิวไม่ชอบก็ต้องกินค่ะแม่ขี้เกียจทำเนาะ
อืม
กินไปบ่เป็นหยังดอกลูก นี่ก็
บางวันต้องกินอะไรที่ไม่ ชอบ
Det är gott där. Jag förstår inte vad det är.
แมทธิวฮันลิเกะเก
Jag vet.
แมทธิวเหมือนแม่ไงเขาไม่ชอบนะ แมทธิว น้ำพริกปลาแดก
มันอร่อยกว่า
เดี๋ยวสิจิ้มให้เบิ้ง
ทุกคน จำได้บ่ ว่านั้น ใบ ซื้อ สี
ใช่มันอร่อยกว่า
ต้องซื้ออีกทุกคน
มันไม่พอ
มันไม่พอทุกคน
Äsch, äckligt.
Ja, kan jag få ett papper?
อืม อืม โอ้
มันอร่อยกว่า
Tre.
<laughs> น้ำพริกอร่อยกว่าเนาะ
อืม
Mm. Du visste att man skulle äta det här på kontoret den här gången.
Jag vet inte.
มันก็ไข่ต้มก็แซ่บได้แม่
โอ้อร่อยทุกคน
Mm, vad bra. Ja, bra.
ออกจากเตาแล้วก็กินเลยเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอร่อยทุกคน
พรุ่งนี้ยิ่งอร่อย
อืม
จะให้แมทธิวกินคำนี่ มันมีปลาแดกน้ำเราก็ เอ้ากินเลยไม่เป็นอย่างดอก มีปลาแดกมีไข่ต้มเรามีผัก มันเข้ากันบ่
Ja, mycket godare än det här.
<laughs> ไปเปลี่ยนไหมล่ะ
Mm.
แมทธิวก็บอกว่ามันอร่อยกว่า มัสมั่นอีก
อืม
กินไปเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยกินน้ำพริกปลาแดก
Mm. Jättegott. Mm.
Det här är bra men det är gott.
คนบ่มักคนเนาะ
Mm.
อืม สัก
กินหนึ่งข้ามบ่
ครับ
<laughs> มื้อนี้บ่อยากกินไก่นะพี่น้องเฮ็ดน้ำพริกปลาแดกแล้วก็บ่อยากกินไก่เนาะ ก็เลยต้มไข่กินจ้ะ
มักไว้ทุกคนอยู่ในตู้เย็น
<laughs> วันนี้อากาศดีแห้งพี่น้อง แดดแบบสุดยอดเลย มีไข่ยางมะตูมกับไข่ต้มสุกเลย <laughs> สองอัน น้ำพริกปลาแดกนัวๆพี่น้อง
Bro.
<laughs> ร้อนจนเป่าปากกันเนาะแม่
มาดิมาสุดประมาณ
ตักเอา
ครับ
อืม
ชอบจังทุกคน
<laughs> เรื่องมัสมั่นอเล็กเขาจะเหมือนพ่อเขาก็ชอบพวกแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ย แต่แมทธิวเขาเหมือนแม่เขาไม่ชอบค่อยชอบแกงกะทิเท่าไหร่ กินได้แค่แกงเขียวหวานแมทธิวอ่ะ แกงเขียวหวานกินอยู่เนาะแมทธิวเนาะ อเล็กชอบพะแนงชอบมัสมั่นแกงเขียวหวานก็ชอบ
Ja. อืม แซ่บ
แต่ขนมหวานใส่กะทิอเล็กไม่ชอบ <laughs> แต่มัสมั่นอะไรที่ใส่กะทิอย่างเงี้ยอเล็กชอบ
Ja. อืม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 
มักพักแม่บ่เหลือกำสุดท้ายแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวต้องซื้อมาอีกแมท
อืม
เดี๋ยวต้องซื้อมาอีกทุกอาทิตย์อ่ะ
Ja.
มากินกับน้ำพริกแค่นี้ไข่ต้มก็พอแล้ว
อืม
อืม
ถ้าไม่มีไก่ทอดเกลือก็
อืม
<laughs> ตักเอาลูก เอ มันฝรั่งอ่ะมันเป็นมันฝรั่งสดไงมันเลยอร่อยนิดนึงอ่ะแม่คิดว่านะ เป็นแบบมันฝรั่งที่เขาไม่ล้างอ่ะเขาไม่ทำความสะอาดมีดินมีอะไรด้วย
Mm. Jag ska fara den sån.
Fan ingenting.
Bro.
Spiser bara.
อืม คักดูหยองหยอง เขารอหลายๆหลายๆหลายๆป้าป้า รอดูว่าอเล็กจะวาดรูปอะไร <laughs> อืม นั่นแหละ ก็เดี๋ยวให้อเล็กวาดไปก่อนจ้ะสักหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายยังไม่ได้ถ่ายอเล็กทำเลยเนี่ย เออไม่เป็นไรอะ วาดตอนจบเออถ่ายตอนจบอ่ะ <laughs> ตาย2 ทุ่มเนี่ยยังห่อนอยู่ได้แมทเนาะ
40 องศา
ต้องยืมหมวกอเล็กไปใส่แล้วเนี่ยแม่
Mm.
20 องศา2 ทุ่มอ่ะ
Deilig.
ใช่มันก็จะเย็นนิดนึงแต่ก็แบบไม่ถึงกับหนาวอ่ะ
Eller
ไปดูแมทธิวแข่งเนี่ย กับทีมรองเหมือนเดิม อืม เขาให้ไปทุกอาทิตย์นะทีมรองก็ชอบแมทธิว แมทธิวเล่นดี
อืม
<laughs> ทีมรองนะทุกคนไม่ใช่ทีมในสังกัดนะทุกคนคือทีมรองที่เขาเรียกตัวไป อืม ทั้งผุนเติมเขาอีกรอบจ้ะ
Till 5.
กินกับเยอะๆหยอง โอ้ จริงเหรอ ตักเอาลูกตักเอา หมูสามชั้นมันก็นุ่มอ่ะเนาะมันเปื่อยเลยอ่ะทุกคนหมูสามชั้นอ่ะนะ อืม
Mm.
อืมกินเอา กินให้อิ่ม ทั้งผุ่นคุ้มกินจนหมดแต่ว่าก็ตักเอาหมูหลายเทื่ออยู่ กินแต่หมูจ้ะ
Mm.
คุ้มกิน
Det är nästan så det gott.
อะดูฟนหน่อยอเล็กซ์
Ja.
ตักข้าวสองรอบ ตักกลับสี่รอบอเล็กอะ
I didn't know.
หืมใช่ ตักกลับสี่รอบ ตักข้าวสองรอบ อะดูฟนหน่อยไหน <laughs> ซีซันเฮ็ดป่ะล่ะ
Nej.
Är du mätt då?
Ja.
Ja.
อเล็กอเล็กถามแมทธิวว่าเธอพอใจไหมกับในอาหารวันนี้
Bra.
บอ <laughs> คนบ่มักเนาะ
Jag är förnöjd. I like it.
เพิ่นอะแซ่บอยู่ของเพิ่นน่ะเออ พี่น้องข่อยก็เมิดพี่น้องไข่สองหน่วย ผักจานหนึงแล้วก็น้ำพริกกินไปนิดนึงจ้ะทุกคนเข่าถ้วยน้อยๆเนาะล่ะเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้าขอบคุณที่รับชมเนาะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามสิไปติดขอบสนามแมทธิวนะจ้าทุกคน โอ้ยใหม่แท้ๆแม่นี่ <laughs> พอกันไหมจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye bye.